โดนเองกับตัว หนุ่ม โวยวาย ลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ได้ ติดตรงนี้ จากกรณีกระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเพิ่มเติมอีกครั้งในวันนี้ 19 พฤศจิกายน จำนวน 722,598 สิทธิ์ โดยเป็นการรวบรวมสิทธิ์คงเหลือจากผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ในรอบที่ผ่านมา โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ซึ่งหลังจากเปิดให้ลงทะเบียนแค่ไม่กี่ชั่วโมงนั้นก็เต็มเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งหนุ่มกรรชัยเผยขั้นตอนการลงทะเบียนคนละครึ่ง พร้อมเผยว่าตัวเองลงทะเบียนไม่ได้ อาทิ การระบุคำนำหน้า ทั้งนี้ตนระบุไปแล้วกลับไม่ผ่าน ขึ้นไม่ต้องระบุคำนำหน้า แต่เมื่อกลับมาใส่ชื่อใหม่ ไม่ใส่นาย ก็กลับมาติดปัญหาขึ้นว่าโปรดระบุคำนำหน้า จึงเกิดความแคลงใจว่าต้องทำอย่างไรต่อ นอกจากนี้ยังมีรหัส OTP เด้งมาในข้อความหลายครั้ง แต่ไม่สามารถกรอกที่หน้าเว็บได้ เนื่องจากหน้าเว็บค้างที่เดิม